วิธีการเดินทางเข้า tokyo โดยรถไฟ Nex ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ Narita airport แล้วนะคะแล้วก็เราจะเดินทางเข้า tokyo โดยรถไฟค่ะ โดยที่ TENDY เคยมาครั้งที่แล้วนะ ก็จะเป็นรถไฟ Nex เป็นรถไฟความเร็วสูง ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยพอซื้อเป็นตั๋วไปกลับเนี่ยจะไม่แพงมากอยู่ที่ประมาณ สี่พัน เยนก็คือประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท แล้วก็มันจะเดินทางเร็วมากเลยนะคะสำหรับรถไฟ Nex ก็คือจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ โดยที่เราเนี่ยจะไปลงที่สถานีชินจูกุค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงเมจิ Ticket Office นะคะ โดยที่เราเนี่ยจะมาซื้อตั๋ว Nex กันตรงนี้ ได้มาแล้วนะคะ ตั๋ว Nex เราก็จะได้ทั้งตั๋วขาไปและตั๋วขากลับค่ะ ให้เก็บตั๋วขากลับไว้นะคะ รอบของเราเนี่ยคือสี่โมงยี่สิบสี่ ซึ่งก็เป๊ะมากเลยนะคะ ถึงเวลารถไฟก็มาจอดข้างหน้าเลย แล้วประตูก็จะเปิดนะคะ ให้เราอะเข้าไปนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าข้างในรถไฟนะคะ ที่นั่งก็ค่อนข้างสะดวกสบายใหม่ค่ะ แล้วก็ทันสมัยมีป้ายบอกเป็นสถานีด้วยนะคะ นั่งรถไฟไม่นานค่ะ จาก Narita airport นะคะ เข้าไปยัง tokyo เนี่ย ลงชินจูกุก็ได้ชิบูย่าก็ได้นะ ขากลับนะคะให้เรานะคะไปขึ้นฝั่งชินจูกุ bus station นะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเดินไม่ไกลนะคะ จุดสังเกตก็คือสังเกตนะคะ ป้าย New Woman นะคะ เข้าประตูนั้นเนี่ยจะเดินไปรอรถไฟ Nex ไม่ไกลนั่นเองค่ะ ดูรอบดูเวลาดีนะคะ ต้องบอกว่าเขาตรงเวลามากๆเลยค่ะขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็พบกันใหม่กับ tokyo ไปอีกแน่นอน ชอบมากเลยนะคะ ทานอาหารบนรถไฟได้ด้วยแถวนั้นของกินเยอะนะ